สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเสนอ ร้านค้าประดับยนต์นะฮะก็คือในส่วนนี้จะเป็นหน้าแรกนะฮะก็คือหน้าแรกของผมจะเป็นหน้าเพิ่มฐานข้อ ในการเพิ่มข้อมูล เดี๋ยวผมจะกด F12 ให้ดูหน้าเว็บเลยนะฮะก็ในส่วนหน้าแรกของผมก็จะมี หน้าเพิ่มข้อมูลของสินค้านะฮะก็จะมีรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคา และจำนวนของสินค้านะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ ในส่วนของค้นหานะฮะก็ จะมีในส่วนนี้ผมจะใส่ไว้ในทุกหน้าเลยนะฮะของผมที่ทำไว้ ก็กลับมาที่ Dreamweaver นะฮะมาอธิบายโค้ด ก็ในส่วนนี้นะฮะ ในส่วนนี้จะทำหน้าที่ เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะฮะกับ ฐานข้อมูล I-Lex 2 ก็คือผมตั้งชื่อฐานข้อมูลว่า I-Lex 2 นะฮะ แล้วก็มาในส่วนนี้นะฮะมัน ส่วนนี้จะเป็นคำสั่งหลีกเลี่ยงการใช้อักขระพิเศษนะฮะแล้วก็ ในส่วนนี้นะฮะ จะเป็นใช้เก็บค่าต่างๆนะฮะที่ทำการส่งไป แล้วก็ ในส่วนนี้นะฮะ insert into ในส่วนนี้จะเป็น คำสั่งสำหรับเพิ่มข้อมูลลงฐานข้อมูลนะฮะ คือลงใน field ของ I-Lex นะฮะ แล้วก็ส่วนในตรงนี้ก็คือมันจะ เลือกฐานข้อมูลจาก I-Lex 2 นะฮะ เพื่อที่ว่าจะทำการเพิ่มข้อมูลลงไป แล้วก็ส่วนตรงนี้ เก็บค่าต่างๆนะจากเก็บค่าต่างๆทั้งหมดที่ว่าเราเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะฮะ ก็มาพอมาในส่วนของ HTML นะฮะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น header นะฮะ ตรงนี้จะเป็น header ก็คือร้านประดับยนต์ ในส่วนนี้นะฮะ แล้วก็ มาในส่วนนี้นะฮะ nav อันนี้ก็คือจะเป็นแถบเมนูทั้งหมดนะฮะก็คือ เพิ่มข้อมูลรายการสินค้าแล้วก็ค้นหานะตรงนี้ก็จะลิงก์ไป ในไฟล์ต่างๆนะฮะในหน้าต่างๆ แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะมันจะเป็น table ตารางที่ว่าสำหรับใส่รหัสสินค้านะฮะ เนี่ยฮะ รหัสสินค้าชื่อสินค้าแล้วก็ราคาแล้วก็จำนวนนะฮะ แล้วก็ ในส่วนนี้นะฮะจะเป็นของปุ่มกดตกลงเพื่อที่ว่าจะทำการเพิ่มข้อมูลนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ด นี่จะเป็นโค้ดของการค้นหานะฮะ ซึ่งผมจะใส่ในส่วนนี้ทุกๆหน้าเลย ต่อไปก็จะเป็นหน้าแสดงรายการสินค้านะ ก็คือหน้า I-Lex Show ผมเซฟไว้ I-Lex Show นะฮะ เดี๋ยวผมเรากด F12 แล้วกัน ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าแสดงรายการสินค้าที่ว่าเราเพิ่มข้อมูลเข้ามา ก็จะมีในส่วนของรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคา แล้วก็จำนวนนะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นเมนูแก้ไขข้อมูลหรือว่าลบข้อมูลนะฮะ แล้วก็ในหน้านี้จะมีสามารถกดคืนกดหน้าถัดไปแล้วก็หน้าสุดท้ายได้ด้วยนะฮะ คือหน้าแสดงรายการฐานข้อมูลตรงนี้ผมกำหนดให้มัน 1 หน้าเนี่ยแสดงแค่ 5 รายการ แล้วอันเนี้ยมันมีอยู่ 6 รายการนะ ก็คือต้องกดหน้าถัดไปนะ ก็จะแสดงรายการที่ 6 ขึ้นมานะฮะ พอเรามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็จะกลับก่อนหน้านี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าหากเรามีหลายๆหน้า มีแบบ 7 หน้า 8 หน้านะ ก็คลิกที่ไปที่หน้าแรก ก็กลับมาที่ Dreamweaver นะฮะ แล้วก็กลับมาในส่วนของโค้ด อธิบายโค้ดนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะ จะเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับ DBLX2 นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะ จะเป็นคำสั่งให้รายการของสินค้าเนี่ยหนึ่งหน้าเนี่ยให้แสดงกี่รายการ อันนี้ผมก็กำหนดให้ว่าเป็น 5 รายการสมมติถ้าผมกำหนดเป็น 10 รายการ มันก็จะแสดง 10 รายการใน 1 หน้า แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะคำสั่งมันจะดึงฐานข้อมูลนะฮะที่ว่ามาโชว์ในรายการสินค้านะก็คือดึงมาจากฐานข้อมูล I-Lex 2 แล้วก็ select from I-Lex นะฮะก็คือ field I-Lex นั่นแหละฮะที่ว่าผมตั้ง field ไว้ว่า I-Lex ก็ข้ามมาในส่วนนี้นะฮะในส่วนนี้ในส่วนของ HTML นะฮะก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่ว่าแสดงรายการของข้อมูลนะก็จะมีรายการสินค้า ชื่อสินค้า แล้วก็ราคาจำนวน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนูก็คือผมเพิ่มขึ้นมาในตาราง แล้วก็ในส่วนโค้ดของ PHP ในส่วนนี้นะฮะในส่วนนี้จะทำการแสดงรายการของสินค้านะฮะที่ดึงมาจากฐานข้อมูล นะฮะ ดึงมาจากฟอร์ม iLex นะฮะ แล้วก็ในตรงนี้นะฮะจะ เป็น ในส่วนนี้จะเป็นคำสั่ง คลิกไปหน้าแก้ไขหรือว่าต้องการจะลบในส่วนนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการลบข้อมูล นะฮะ แล้วก็ พอมาในส่วนนี้นะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น คำสั่งในการกดกลับก่อนหน้านี้ แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะ จะ เป็นคำสั่งในการกลับไปที่หน้าแรกก็คือมดมีอยู่ 7-8 หน้าฮะอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้น ก็กดไปที่หน้าแรกเลยโดยที่ไม่ต้องกดไปก่อนหน้าหลายๆครั้ง แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นคำสั่งในการ คลิกไปที่หน้าถัดไป นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ จะเป็นคำสั่งในการคลิกไปที่หน้าสุดท้าย นะฮะเพื่อที่ว่าสมมติเราเพิ่มรายการ ครั้งสุดท้ายไปอ่ะ เราจำแล้วเราจำไม่ได้ว่าเฮ้ย เราใส่ข้อมูลผิดหรือเปล่าถูกหรือเปล่าแล้วก็ไปที่หน้าสุดท้ายเพื่อที่เราจะต้องดูรายการของสินค้านะฮะแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็น ฟอร์มของค้นหานะฮะ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกแล้วว่าในส่วนฟอร์มของค้นหาเนี่ยผมจะมีทุกหน้านะฮะ ต่อไปก็จะเป็น หน้าแก้ไขข้อมูลนะก็คือ I-Lex Edit ในส่วนนี้ผมก็จะกด F12 เพื่อรันขึ้นมา แล้วก็ สมมุติผมไปที่รายการสินค้าแล้วผมต้องการที่จะแก้ไขข้อมูล ในส่วนของหน้านี้ของแก้ไขข้อมูลก็จะมีรหัสสินค้าที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ชื่อของสินค้า ราคาแล้วก็จำนวนสามารถแก้ไข ได้นะฮะ สำหรับ เรา ใส่ข้อมูลไปผิดพลาดนะฮะต่อไปก็กลับมาที่ Dreamweaver นะฮะกลับมาในส่วนของโค้ด ในส่วนนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น คำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะฮะเหมือนเดิม แล้ว ก็ในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นค่า get ที่เก็บไว้นะฮะก็คือค่าข้อมูล ของ ข้อมูลที่เราเพิ่มข้อมูลไปในตอนแรกนะฮะแล้วก็ส่วนในส่วนนี้ก็จะเป็น คำสั่งในการแก้ไขข้อมูลนะฮะในส่วนของ field I-Lex นะฮะเพื่อที่จะอัปเดตมันเข้าไปแก้ไขว่าเป็นอะไร ก็ส่วนในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะ ดึงฐานข้อมูลมาจาก db Alex นะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ คืออัปเดตหรืออัปเกรด ข้อมูลที่เราแก้ไขไปนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ HTML นะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแท็บเมนู แล้วก็ พอมาในส่วนนี้นะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ PHP นะฮะ ในส่วนนี้ก็ จะเป็น ช่องในการแก้ไขรหัสสินค้า ตรงนี้ก็แก้ไขชื่อสินค้า แก้ไขราคา แก้ไขจำนวนของสินค้านะฮะ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะฮะสำหรับกดแก้ไขหรือว่าอัปเดตอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดฐานข้อมูล ก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มในการค้นหานะฮะ ต่อไปก็จะเป็น หน้าค้นหานะครับ ผมก็เซฟเป็นไฟล์ว่า I-Lex se นะฮะ มาดูที่หน้าดีไซน์เลยแล้วกัน ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย ข้อมูลที่ค้นพบนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลองแสดงหน้าเว็บนะฮะ ก็คือ รายการสินค้านะฮะ ผมมาที่หน้ารายการสินค้า ผมต้องการค้นหาคำว่าไฟ นะก็ต้องเจอแต่ว่า ไฟหน้านะฮะ ก็ตกลงโอเค ตรงนี้ก็จะแสดงไปด้วยชื่อสินค้านะ ก็จะเป็นไฟหน้าแต่ง ไฟหลังแต่งนะ ก็คือ ข้อมูลที่เราค้นพบนะฮะ ในรายการสินค้าที่เราเพิ่มไป นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคา และจำนวนนะฮะ ก็กลับมาที่ Dreamweaver นะฮะ มาในส่วนของโค้ด ในส่วนนี้จะเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูล จาก Database นะฮะ ก็มาในส่วนนี้อาจจะเป็น คำสั่งในการค้นหานะฮะ ค้นหาจาก ฐานข้อมูล db Alex นะฮะ โดยที่ดึง ข้อมูลมาจาก select from Alex นะฮะ ก็คือ field Alex นั่นแหละฮะ ก็คือผมตั้งไว้ว่า field แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเมนู ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลที่เราค้นพบนะฮะ คือรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคา จำนวน ในส่วนตรงนี้ก็คือ จะเป็นตาราง นะฮะ ผมขอไปนะ ในตอนแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คือในส่วนนี้จะเป็นของตาราง แล้วข้อมูลที่จะแสดงขึ้นมาก็คือในส่วนของ PHP ในส่วนนี้นะ ข้อมูลที่จะแสดงขึ้นมาในคำค้นหา ก็ในส่วนนี้จะเป็น form ID ก็คือในส่วนนี้ก็คือจะเป็น ช่องค้นหาข้อมูลนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ ลบข้อมูลนะฮะ หน้าลบข้อมูลเนี่ยผมก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า I-Lex d นะฮะ .php ในการลบข้อมูลมาที่หน้าเว็บเลยแล้วกันฮะ คือมาที่รายการสินค้าแล้วผมก็จะกดลบข้อมูลนะอันนี้ก็จะมี 6 รายการ ผมจะมาลบรายการที่ 6 นะฮะรหัสสินค้า 006 นะฮะ กดลบข้อมูล กดปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะฮะ หน้าแสดงรายการสินค้า ก็คือจะมีแสดงในส่วนของรหัสสินค้า ชื่อสินค้าทั่วๆไปนะฮะ ก็คือต่อไปก็จะกลับมาที่ Dreamweaver นะฮะ ในส่วนของโค้ดในส่วนนี้จะเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ก็ในส่วนนี้นะฮะจะเป็นคำสั่งลบข้อมูลนะฮะ ก็ในส่วนนี้นะฮะในส่วนนี้นะฮะจะเป็นการเข้าถึงข้อมูลของฐานข้อมูล Database I-Lex 2 นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้นะฮะ เมื่อเราลบข้อมูลแล้วอ่ะ มันจะไปแสดงที่หน้า I-Lex Show นะฮะ ก็คือหน้ารายการของสินค้า มันจะไม่ไปเด้งที่หน้าอื่น ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จบการรายงานหรือว่า present เพียงเท่านี้ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ